ไหนไก่งวงอยู่ไหน
ไหนเหรอ
เขาอยู่บ้านนี้บอก
อ่านี่มาหาอะไรกินนะผมนี่ร้านน่ารักมากเลย
อ๋ออยู่บ้านที่ไหน อ๋ออยู่โอ้ขอบใจหลายเดี๋ยวเราขอดูไก่งวงไม่ค่อยเห็นแล้วอยู่เมืองไทยไม่ค่อยมีแล้ว
อืม อ๋อ
นี่ก็เลี้ยงไก่งวงข้างบ้าน
เลี้ยงเลี้ยงไม่ขายบ่หรือไปกิน เลี้ยงไม่กินบ่
เออก็ไว้กินไว้ขายแน่
โอ้ไว้กินแน่ไว้ขายแน่เนาะ
นี่เขาเลี้ยงไก่งวงแต่ว่าเขาจะใช้นี่ไอ้นี่ไว้
โอ้ไม่ใช้ก็มันก็ไป
โอ้
เออ
มันทักทายเรา
มาทักทายเรา
<laughs> กรอกกรอกกรอก เนาะไก่งวง
อ๋อเขาเลี้ยงอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
อันไหนตัวผู้ไหนตัวเมีย
เออ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ปลูกผักปลูกอะไรไปด้วยเนี่ย
แต่ว่าสังเกตดูตรงหัวมันจะเป็นแบบว่า
ก็ <laughs> เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องชาวสบายดี
น้ำเงินถุงเงินแดง
แบบ
เป็นอย่างอยู่
ไก่งวงเยอะเลยเนาะ
เออ
อาทิตย์นี้ไม่ได้ไป
ครับ
<laughs>
นี่เฮ็ดหยังเนี่ยขายเฝือบอก โอ้นี่
ไป
เอาผักเดี๋ยวเราไปกินเฝือกันเนาะ
ใช้เฟือเรา
เดี๋ยวเราไปกินเฝือกันพี่น้อง
สิมากินฮ้อนๆเนาะหนาวแบบนี้
นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะ
<laughs>
โอ้
ไปดูในร้านกัน
โอ้
เลย
นี่ไงเราเจอร้านเฝือแล้ว
อันนี้จะเป็นร้านขายเฝอ
ด้วย
อืม
เขาทำกันไว้แบบว่ากันลม
สบายดี หรือเปล่าน้อย
ลมข้างนอก
อ่ะเข้าไปก่อน
สบายดีคุณป้า
เข้าข้างในนะ
คุณพี่ เป็นยังอยู่
หอมจังเลย
หอมจังเลยโอ้
ที่หอมแท้
น่าจะเป็นร้านดังเนาะร้านนี้เนาะ
เอานี่
นี่เป็นเป็นเป็นแบบหมูหมูต้มด้วย
เออ อ่า
เออแบบนี้เราชอบ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
โอ้เข้ามาอุ่นหน่อย
วันนี้วันอาทิตย์หน้าผู้บ่าวน้อยมาแซวเลย
วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดเขาโอ้โห ดูอากาศหนาวไม่หนาวดูควัน
บาวน้อยมันไปโรงเรียนบาวน้อย
โอ้ดูดูไอ
<laughs>
ไอจากหม้อ
นี่เหมือนเป็นก๋วยจั๊บด้วยใช่ปะเป็นเส้นหยังนี่
อืม
ข้าวเปียกเส้นใหญ่
อ๋อก็เปลี่ยนเส้นใหญ่เหมือนเส้นก๋วยจั๊บบ้านเราเลยนะน่ากินมาก
อ๋อข้าวเปียกเส้นใหญ่
อันนี้
อ่าเราจะกินอยู่ร้านนี้แหละ
กินอยู่ร้านนี้เนี่ย
มันหนาว
โอ้เส้นใหญ่จริง
นะ
อืม
เส้นใหญ่จริง
เส้นใหญ่จริง หั่นเองทำเอง โอ้ผักหลายโอ้แถมผักด้วย
ประเทศเขากินผักเยอะมากนะ
ไม่เขาปลูกดีไงบ้านเรามันไม่ปลูกไม่ค่อยดีนี่อากาศก็ดี
ประเทศเรา ประเทศเราไม่ค่อยกินผักเท่าไหร่
กิน
เท่าไหร่เลย
สิบห้า
โอ้ชามเป็นสิบห้านะก็สามสิบบาท
นี่
โอ้ยหมูต้ม
น่ามานั่งนะร้านที่แบบว่ากันลมได้วันเนี้ย
เดี๋ยวเขาค่อยขอพิเศษเอาหมูหลายๆนะ
อืม
เส้นน้อยๆเอาหมูเยอะๆ
เอาเอาเอาเส้นไรเส้นนี้บ่เส้นเส้นเส้นใหญ่เส้นน้อย
เอาเส้นใหญ่ดีกว่าเส้นใหญ่บอกเคยกินนะ
ขอเอาเอาเส้นน้อยได้ไหม
ดูดิเส้นอย่างไงเส้นก๋วยจั๊บเลย
เส้นแบบไหนอ่ะ
อืม
นี่มาดูดิ นี่ดูเส้นใหญ่
ได้
อันนี้ก็เฮ็ดเองอ่ะ
เหมือนเหมือนอันนั้นเลยอะไรมะพร้าวที่เรากินอ่ะ
แม่
เออมะพร้าวมะพร้าวแก้ว
ใช่ใช่มะพร้าวแก้ว
แล้วของเขาของเขาเอาเอาอันนี้เด้อเส้นใหญ่
เส้นใหญ่
อันนี้เป็นเส้นเฝออันนี้เส้นกระเปียก
เส้นเฟอเส้นข้าวเปียกเส้นน้อย
มันยังไง
เอาเส้นข้าวเปียก
เอาเอาเส้นก็เปียก
อ่าเอา
เอาตัวนี้เนาะ
เอาของก้อยเอาเส้นใหญ่ด้วย
แมน
อันนี้อันนี้ สร้างหนึ่งเนาะ
ตามทำหนึ่งเอาพิเศษ
อันนี้สอง
อันนี้สอง
สอง
อ่ะเรามากินกันเดี๋ยวเราดูแม่ค้าทำแป๊บหนึ่งโอ้โหขายขายทุกมื้อเลยบอก
<laughs>
ขายถุงมือ
ขายทุกมื้อบอกขายคือวันนั้นคือไปไปเล่นอื่นเนาะหรือไม่ไม่ก็เมาเนาะ
อ่า
<laughs> เมาอยู่บอกผู้หญิงลาวเมาคือกัน
เอา
มีงานบุญงานแต่งนะไปเนาะ
นี่ไงใกล้ๆนี่เนี่ย
ใกล้ๆเขามีงานอย่างไม่รู้เนี่ย
งานบุญ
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 โอ
งานบุญ้บ้านบอก
เราบอกว่า
บุญเฮือนบุญเฮือน
ขายขายให้เราเสร็จเพื่อนก็จะไปแล้วไปงาน
บนเฮือน
เออ
บุญแล้ว
อ๋อหม้อลวกอยู่นี่
ร่วมอยู่นี่
เอาแล้วหม้อนั่นล่ะ
เออ ไฟไม่ได้มาเออช่วยด้วยช่วยหน่อย
หม้อนั้นคือหม้ออะไร
หม้อน้ำซุปไง
เอาน้ำซุป
อ่ะ
เออเฮ้ย
เอา
เดี๋ยว
นานๆทีได้กินข้าวเปียกแบบข้าวเปียกแบบหมูต้มแบบเนี้ย
ซุปแล้วมา เอาเอาเอากล้องเถิบไปใกล้
เนี่ยก็ก็ข้าวเปียกแบบนี่เลย อือหืออันนี้เส้นใหญ่ป่ะ
เส้นใหญ่
ลวกนานบอกบ่นานเนาะ
โบนาน
ๆเหมือนมะพร้าวอ่อนไหม
อ๋อ อ๋อมันทำมาจากแป้งอะไรอ่ะ
ข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้าอย่างเดียว หรือข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวบ่มีแต่
ข้าวเหนียวมันมี อือหือ โอ้มันลายนะ
ดูเบิ่งควันเนาะ
อืม อันนี้ใส่เลือดเลือดหมูหรือเลือดไก่
สับไม่ยั้ง เลือดคน
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
เลือดเจ้านั่นแหละมันสั่น
เดือดเจ้าหั่นแหละ
อันนี้หอมเจียวหรือกระจายอ๋อ
กระเทียมเจียว
ทุก
กระเทียมเจียว
อันนี้
คนคะ
กระเทียมเจียว
ถ้าไม่ถ้าหลังจากนี้ไม่เห็นคลิปแสดงว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ร้านนี้
อันนี้หอมซอย
โอ้หอมซอยหลายๆซอยหลายๆเออเฮ้ย
โน
เนี่ย
อ่า
เราสั่งพิเศษนะทุกอย่างต้องพิเศษ
อันนี้ลูกมันนี่แม่
ลูก
โอ้ลูกชาย
นี่ขอของมันๆได้บ่เนี่ยอยากได้
อ๋อมันมันอยากได้มันมันบ่
แมนแมนอยากได้มันๆนะพิเศษพิเศษ คือคน
เราจะเราจะหยิบน้ำมันมาเทใส่ให้
คนตุ้ย คนตุ้ยก็อยากกินมันๆอีกเฮ้ยดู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 มัน
มันจริง
ๆเออมันจริง นี่แล้วก็เขาจะหั่นบางๆนะเราก็จะได้กินแซ่บ
เราก็หั่นหนาอยู่แบบว่า
ๆอืม ไม่ถ้าหั่นหนามันจะเคี้ยวยากไงถ้าหั่นบางๆมันจะ
อืม
อ๋อ
นุ่ม แล้วแม่ค้าก็ประหยัดด้วย
นี่เป็นพ่อค้าปลอมตัวมาหรือเปล่า
ใช่
โอ้
โอ
น่ากินน่ากินน่ากิน
้
น่าหนุ่มมาก
อ้าวเอาไปใส่หม้อมาหรือว่าจะใส่ถ้วยค่อยโอ้ยตามองเลย
ฮะ
<laughs>
อ๋อหั่นเก็บไว้
ก็คือหั่นทีเดียวให้มันจบไปเลยอืม
เออ
มาหั่นทีละชามเดี๋ยวเสีย
อันเก็บไว้ก่อน
หั่นเก็บไว้ก่อนรู้ก็ไปบังไอ้ไอ้ไอ้ไขมันไขมันเราไว้
เวลา อ่าพอจะหยิบก็หยิบเนื้อให้เหมือนเดิม
สรุปสุดท้ายก็คือเป็นเนื้อแดงเหมือนเดิม
<laughs> แม่ค้าบอกอยากได้มันๆใช่ไหมหยิบขวดน้ำมันออกมาเท
อืม วิธีกินแบบนี้น่ะจริงๆอ่ะกินกับเส้นเนี้ยแล้วกินแห้งนะ
ครับ
เออมันจะแซ่บหลาย
เซฟหลาย
อืม
อืม
อย่างไรมันมัน
อยากได้มันมันเอามันไป
เอาเยี่ยมมันให้แล้ว
อ๋อมันไป
เออ
แล้วค่อยเอานี้ธรรมดาแห้งน้ำเด้อธรรมดาเอาเป็นแห้งเฮ็ดเขาเฮ็ดบ่เมืองลาวเฮ็ดบ่แห้ง
ลวกเป็นแห้งว่ะ
แม่น
แมน
แนวใด
เขาบ่เคยกินแม่นบ่
ลวกบ่ บ่อน้ำบ่พี่ซัน
ไม่เอาน้ำ
ฮะ
แมวน้ำ
ไม่เอาน้ำเอา
เอาแต่เส้น
อ๋อ
แห้งแล้วก็ใส่หมู
ใส่เครื่องปรุง
แต่ลวกลวกลวก
อืม
คนคน
นะแล้วก็
คลุกเคล้าอะไร
อ่ามามามาเอาโอ้ยน้ำซุปเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ใส่แป้งนัวเลยนะพริกไทยเขาก็ไม่ใส่คือทุกเครื่องปรุงเนี่ยอยู่ข้างในหมดแล้วเนาะหรือว่าอยากเอาอยากเติมเอา
เขาใส่ไปหมดแล้ว
จะเติมไปเติมเติม
อยากเติมคือไปเติมตรงนู้นเอาโอ้ได้แล้วเอาเอาฝากหน่อยผู้
เติม
อ่ะตั้งตั้งใส่ก็ได้
สาวหน่อย
อันอันนี้อะไรแม่
นี่บ่
นั่นนั่นแหละ
แมน
โอเคค่ะทุกคน
โอ้ ย
คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
เอาต่อไปของเจ้าต่อ
อืมนะ
บอลกินก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยหนูจะกินเส้นนี้
โอ้เอามาเอาต่อไปเป็นเส้นธรรมดา
มันใหญ่เกิน
เป็นน้อย
เส้นน้อยนี่ซื้อเข้ามาหรือเฮ็ดเอง
ซื้อเอามาแต่นี่นะ
อัน
อ่าอันนี้คือ
อันอันนี้ซื้อแต่อันนี้เฮ็ดเองบ่
ที่ ร้าน
คือเส้นน้อย
อ๋อ
เฝอข้าวเปียกนะ
เส้นน้อยคือเส้น ถ้าเปรียบเส้นปกติ
อ่า
น้อย
เออเส้นน้อยเนี่ยเส้นปกติเขาจะกินนุ่ม
โอ้
ว้าว
โอ้น่าจะเหนียวนุ่มเนาะ
ๆโอ้โห คือตอนนี้ลูกค้าหลายแล้ว
มื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ลูกค้าบ่หลายบ่ซ้ำมันจันทร์มัน
เออเหรอ
จันทร์หาวันศุกร์
วันจันทร์มันมัน
ลูกค้าหลาย
มันจะหลายกว่าคนเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดเวียกเนาะเออ
แม่น วันเสาร์วันอาทิตย์บ่ค่อยมีคน
อุ้ยลวกแป๊บเดียวเองอ่ะ
อืมมันเส้น
แป๊บเดียวเอง
เล็กไง
เออ
อ่ะไอ้ก้าว
แสดงว่าน้ำเขาร้อนมากเลยนะ
อืม
ดูแล้วก็เหมือนข้าวปุ้นเนาะ
อืม
เออคล้ายๆข้าวปุ้นคือกัน
อืมเส้นน่าอร่อยจัง
อืม
เส้นนุ่ม
อืมเส้น
เส้น
เหนียว
นุ่ม
นุ่มนะ
ซอย
ซอย
พักกลับเดี๋ยวบ่เอาก็ได้เนาะ
อ่า
ผักกลับเอาอยู่บ่
มาคิดตังก็ได้ <laughs> เอาหมด <laughs> คิดตังเพิ่ม
เอาเอาพักกลับแบบคิดตังค์เพิ่ม
แมนสองบาท <laughs> พันกีบ <laughs> อุ้ยไปแล้วเอาชาวที่สองไปไปแล้วคนที่สามคือเอาอะไร
โอเคได้แล้ว
เอาเส้นนี้
อ๋อเส้นเส้นเอ่อเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเฝออ่าเส้นเฝอ
อันนี้
แสดง
นะ
เส้นแบบ
ว่าต้องมีไหม
เส้นเฝอเนาะอันนี้เส้นไม่ใช่แต่อันนี้
อ๋อ
เส้นอะไรนะเส้นใหญ่ๆนะ
อ๋อ
เล็กเส้นเดียวนี่
อ๋อข้าวเปียกเขาจะไม่ใส่เอาเพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้เป็นเส้นเฝอนะครับผมเส้นข้าวแบบข้าวเปียกนะ
เออ
ถ้าไปบางที่ก็ไม่มีมะเขือเทศบางที่ก็
เออคือถ้าคนไหนกินตัวนี้ถ้าถึงจะใส่มะเขือเทศอ่า
ชามส่วนมากเขาจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
นี่ อัน
ยื่นแขนให้ยาย
ก๋วยเตี๋ยวนี่ใส่เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
เออหมูหรือวัวเอาขาลายไหม
ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือวัว
หึ
ใส่เนื้ออะไร
ก๋วยเตี๋ยวใส่เนื้อวัวไหม
เอาอะไรก็ได้
เออ
อันไหนแซ่บไหมคะใส่เลย
อะไรก็ได้เนาะ
นะน่าจะเนื้องัวแล้ว
เนื้อวัวน่ะมันแซ่บใส่ก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นอืม
เออ ไป
ปุ๊บ
อุ้ย
อืม
ตอนนี้เราเห็นสามอย่างเลยนะ
อืม
น้องเพิ่งมา เอาทีหลังก่อนเด้อ จะเสร็จแล้ว แม่ค้าก็ทำช้าช้าแม่
อยากให้เจ้าได้คลิปดีๆแล้วอะ
อยากได้ชิมดีๆนะแล้วก็
โอ้ดูหม้อร้อน
ลาจะลาจะพังไหนเพิ่นได้ไหมล่ะ จะพังให้เพิ่นได้ลูก
ไหนเดี๋ยวดูอันนี้
อืม อุ้ยเนื้อน่ากิน
อุ้ยอุ้ยดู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 
เฮ้ยจับมาชิมเลยได้ปะวะ ของใคร
ใจเย็นๆ
เอ้ย
ของพี่ก้าว
เนื้อ
เนื้อวัว
เนื้อวัว
มีเดียมเร
มีเดียมแรเลยโอ้โหน่ากินมากก้าวเอ้ย
เนาะ
เนี่ย
สรุปแล้วเราเราจะไปแย่งกันกินชามนี้
ชามนี้เราจะไปชิมก่อน
อืม
เพราะว่ามันน่ากินที่สุดแล้วก็แม่ค้าก็มาบอกแต่แรกเนาะ
นี่ไงใส่มะเขือเทศ
<laughs> ว่ามีงัวด้วย <laughs> เนี่ยใส่มะเขือ เคียงก็ต้อง
เทศ
โอเค
นี่บักเลนเอาเสร็จแล้ว
แล้วก็ใส่แบบ
แม่ค้าบอกว่า
มะนาวอะไรเงี้ย
เสร็จเสร็จสักทีจะได้
อืมขายให้คนอื่นบ้าง
บนรำคาญ ไป เอ้ยไปแล้ว เดี๋ยวทำให้เขาก่อนเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวว่ากันทีหลังเดี๋ยวดูก่อนว่าอิ่มว่าอิ่ม อันนี้ก็เตรียมผักให้เราแล้วนู่นด
ไป
ู
โอเค
ผักกำลังลอยมา
ได้มาแล้ว
เฮ้ยของเราอยู่ไหนอ๋ออยู่เนาะ
อ้าว
ว้าว
เอายกไปเสิร์ฟมันวะโอ้นี่ใส่ยังมั่งนี่
นั่งก่อนเลย
มะนาว
โอเคเดี๋ยวกินก่อนนะครับ
มะนาวหลายๆตัวมะนาว